สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูอร่อยกินกันนะคะ เมนูของเรานี้ทำจากมันฝรั่งค่ะ ถ้าใครไม่มีมันฝรั่งใช้มันเทศแทนก็ได้ เมนูนี้ทำมาแล้วเด็กๆก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบ มันกินง่ายและแถมหอมอร่อยค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ
เตรียมมันฝรั่งมานะคะ มันฝรั่งนี่เตรียมมาสองหัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ มันฝรั่งนะคะ ปอกปอกเสร็จแล้ว ล้างน้ำให้สะอาด หั่นเป็นแว่นบางๆค่ะ หั่นทั้งหัวแบบนี้เลย หั่นเป็นแว่นบางๆ หลังจากหั่นเป็นแว่นบางๆเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาไปนึ่งค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เอามันฝรั่งที่หั่นเมื่อสักครู่นี้มานึ่งค่ะ กระจายกระจายให้ทั่วนะคะ ฝรั่งค่ะ หลังจากที่เรานึ่งสุกแล้วบดเอามาบดให้ละเอียดเลย บดง่ายนะคะ เวลานึ่งสุกแล้วบดง่าย ตอนนี้มันฝรั่งเราก็บดละเอียดแล้วนะคะ เกลือป่นค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนชา เตรียมผักชีมาสามต้นนะคะ ผักชี หั่นฝอยๆค่ะ ผักชี ต่อไปนะคะ ผักชี ผักชีที่เราซอยเอาไว้ เอาผักชีมาใส่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมเกลือผักชีกับมันฝรั่งให้เข้ากันค่ะ
ส่วนผสมต่อไปที่เราต้องเตรียมแป้งทอดกรอบนะคะ แป้งทอดกรอบนี่ใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม หรือว่า ยี่สิบหก ช้อนนะคะ ค่อยๆตักใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน
เราก็นวดนะคะ นวดจนแป้งเราเป็นก้อนลักษณะแบบนี้ค่ะ ไม่ติดมือแบบนี้เลยนะคะ นวดจนนิ่มแบบนี้เลยค่ะ นี่คือแป้งที่เรานวดออกมาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมไม้ที่ทำคองแคงมาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีไม้ที่ทำคองแคง จะใช้ช้อนส้อมแบบนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะคะ ได้สองแบบค่ะ มันฝรั่งนะคะ เราเอามาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ ก้อนกลมๆไม่ต้องใหญ่มากนะคะ หลังจากปั้นเป็นก้อนกลมๆเสร็จแล้วนะคะเราก็เตรียม เตรียมที่ทำคองแคงมานะคะ ทำอย่างนี้แล้วเราก็กดค่ะ กดให้แบนๆแบบนี้เลย แบนๆลักษณะแบนๆยาวๆตามไม้คองแคงแบบนี้นะคะ แบนๆยาวๆ เสร็จแล้วเราออกมา มันก็จะเป็นรอยแบบนี้ค่ะ รอยแบบนี้เลยนะคะ เราก็ไม่ต้องให้หนามากนะคะ เราจะไม่ให้หนามากค่ะ แบนๆแบบนี้แกะออกมา เห็นไหมคะ สวย ในกรณีคนที่ไม่มีไม้ ไม่มีไม้คองแคงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใช้ด้านหลังส้อมค่ะ ส้อมมันจะเป็นด้านหน้า ด้านหลัง ให้ใช้ด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็กดค่ะ กดเลยนะคะ กดด้านหลังส้อม มันก็จะเป็นรอยแบบนี้นะคะ อันนี้ถ้าใช้ส้อมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะทำได้สองแบบค่ะ บางคนทำแล้วตรงนี้มันใหญ่กว่าส้อมมันเล็กใช่ไหมคะเราก็กดอย่างนี้อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยค่ะ มันก็จะได้แบบนี้เลย อันนี้เราก็กดซับนี้อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้เหลี่ยมแบบนี้ครบแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็กดขนมเราเป็นลักษณะแบบนี้เต็มถาดรอไว้เลยค่ะ เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ ใส่พอประมาณค่ะ เราอาจจะใส่เยอะนิดนึงนะคะ พอน้ำมันเราเริ่มร้อนนะคะ เราก็ใส่มันฝรั่งลงไปทอดค่ะ เวลาทอดเราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ จะไม่ใช้ไฟแรงค่ะ เวลาทอดไปขนมเราก็จะสุกพองแบบนี้เลยนะคะ พอขนมเราทอดมันสุกเหลืองขนาดนี้ค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ ตักออกเลย
ขนมรู้สึกเหลืองแล้วหน้าตาก็น่าทานแบบนี้นะคะ บางคนก็ทานกับกาแฟ เด็กๆอาจจะจิ้มนมหรือว่าจิ้มซอสทานก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบค่ะ สูตรนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ลองไปทำดูนะคะ